พร้อมไหมครับ กล่าวนะโมพร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมานิมะยังภันเต มาทกะภัตตานิ จตุปัจจยานิ สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ มาทกะภัตตานิ จตุปัจจยานิ สัปปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันจา ยาตกานัง กาลคตานัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่ท่านพระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย มาตกภัตตาหาร จตุปัจจัยพร้อมกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ มาตกภัตตาหาร จตุปัจจัยพร้อมกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย มีคุณแม่เสถียรพ่อหวนพรหมงาม พ่อมั่นแม่ปวงใจธรรม หากท่านได้รับความทุกข์ ขอจงพ้นจากทุกข์ หากท่านได้รับความสุข ขอให้สุขยิ่งขึ้นไป ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
ขอพวกเราจงอนุโมทนาทานพร้อมกันเถิดเจ้าข้า สาธุ สาธุ สาธุอนุโมทามิ
ถวายข้าวก่อนถวายข้าวก่อน
ถวาย
ยกจับด้วยกันจับด้วยกัน ติดมาเลยติดมาเลย นี่กับข้าว แล้วพอพระไตรเอาสังฆทานถวาย
นั้นค่าเปลี่ยนสังฆทาน
อ๋อ